สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินแก้วช่วงตอบคำถาม 3 นาทีนะคะ วันนี้เป็นไงคะ อยู่ในห้องนอนพร้อมจะนอนแล้วอ่ะไม่ใช่นะคะนะกับคำถามที่ว่าแอดคะฝรั่งจะมาหาแล้วหรือว่าเดทแรกที่จะไปเจอฝรั่งเนี่ยหนูต้องไปนอนกับเขาไหมคะหนูต้องไปขึ้นเตียงกับเขาไหมคะ ให้เราเข้าใจก่อนว่าเรื่องเซ็กเรื่องบนเตียงเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติใช่ไหมคะถึงแม้ไม่ใช่ฝรั่งจะเป็นผู้ชายไทยหรือผู้ชายประเทศไหนก็ตามใช่ไหมทุกอย่างมันเป็นไปตามอารมณ์และความรู้สึกนะคะของทั้งสองฝ่ายนะอยู่ที่ว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยรู้จักกันนานหรือยังหรือว่าไปเจอกันไปเดทกันเนี่ยไปเที่ยวกันเนี่ยมันมีความสุขมันรักเขามันชอบเขาเนาะมันก็อยากจะไปต่อใช่ไหมคะอันนี้มันห้ามไม่ได้นะไม่ใช่ว่า มาเดทกับฝรั่งแล้วอุ๊ยกลัวเรื่องเซ็กแหมทีคุณเธอเดทกับคนไทยนะจ๊ะนะคือนึกย้อนไปตอนที่เรามีแฟนคนไทยนะอย่ามาบอกแอดว่าหนูซิงค่ะหนูไม่เคยนะคะนะก็ลองย้อนไปว่าอยู่กับผู้ชายไทยเนี่ยไปเดทกับผู้ชายไทยแล้ว step มันเป็นยังไงนะ เขาฉุดกระชากลากถูไปห้องนอนไหมก็ไม่ใช่ไหมมันก็เป็นไปตามอารมณ์มันอยากจะไปมันรักมันชอบอะแอดใช่ไหมแต่เรามามองที่การป้องกันดีกว่านะคะเจอกันครั้งแรกเนาะมันก็ยังไม่รู้จักกันดีพอนะแล้วจะไปต่อหรือยังไงนะคะก็แค่ป้องกันนะเซ็กแบบปลอดภัยนะ happy ทั้งสองฝ่ายจะไปคิดยากอะไรใช่ไหมโอเคไหมเข้าใจไหม get ไหม เอาเป็นว่าก็ตามอารมณ์และความรู้สึกตามที่ใจมันอยากจะทำนั่นแหละนะคะนะเราเป็นมนุษย์นะ เป็นเรื่องปกตินะคะว่าแล้วแอดก็ไปนอนก่อนนะ เอาเป็นว่าก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะจ๊ะอย่ากังวลให้มากเกินไปนะทำตามที่ใจเราต้องการโอเคไหมนะถ้าใครอยากมีโค้ชส่วนตัวนะคะอยากมีที่ปรึกษาหาแฟนหาคู่ต่างชาติออนไลน์แบบปลอดภัยกับเรามีโค้ชดูแลตลอดการคุยนะคะแล้วก็สแกนฝรั่งให้รู้จัก ให้ไม่อั้นเลยนะคะนะติดต่อแอดมินแก้วได้นะคะโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ